รีเกียน Eersel นักฆ่าอมตะ ก่อนรับชมคลิปนี้อยากให้เพื่อนๆ ช่วยกันกดไลค์ให้ได้ถึง 11 ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ พักยก 2-4 ครบจบทุกความมัน พักยก 2-4 ครับ รีเกียน Eersel เขาเป็นชาวซูรินามโดยกำเนิด ซึ่งประเทศนี้ตั้งอยู่บนชายฝั่งทางตะวันออกเฉียงเหนือของอเมริกาใต้ รีเกียนอาศัยอยู่ที่นั่นจนอายุ 4 ขวบ ก่อนที่ครอบครัวจะย้ายถิ่นฐานมายังฝั่งยุโรปเพื่อแสวงหาโอกาสในชีวิตที่ดีกว่า เนเธอร์แลนด์คือบ้านหลังใหม่ที่มอบชีวิตใหม่ให้กับรีเกียน เขาเริ่มฝึกศิลปะการต่อสู้เทควันโดเป็นชนิดแรกเมื่ออายุ 8 ขวบ โดยมีเป้าหมายเพื่อออกกำลังกายและป้องกันตัวจากเด็กอันธพาลในละแวกบ้าน แต่หลังจากนั้นไม่นาน เขาก็ได้รู้จักกับกีฬา kickboxing จนกระทั่งได้ไปซ้อมที่ค่ายศิษย์ยอดธงอัมสเตอร์ดัม อันเป็นสถานที่บ่มเพาะความเก่งกาจของเขา ด้วยการผสมผสานศาสตร์วิชาอันหลากหลาย ทั้งเทควันโด มวยสากล และมวยไทย ทำให้เขากลายเป็นนักสู้ที่มีทักษะรอบตัว ใน ONE Championship ลีเกียนเปิดตัวอย่างสวยงาม ด้วยการกำชัยชนะอย่างต่อเนื่อง 2 ครั้งเหนือแบรด ลิดเดิลในเดือนเมษายน ปี 2561 และแอนโทนี เอนโจโกนีในเดือนกุมภาพันธ์ ปี 2562 รีเกียนถูกจับตามองในฐานะคิกบ็อกเซอร์ที่โชว์ฟอร์มได้โดดเด่นก่อนที่จะแจ้งเกิดอย่างเต็มตัวหลังโค่นเจ้าตำรับ kickboxing ร่วมชาติชาวดัตช์อย่างนิกกี้โฮสเกน จากนั้นเขาป้องกันตำแหน่งครั้งแรกสำเร็จด้วยการย้ำแค้นคู่ปรับเก่าอย่างนิกกี้ในอีก 5 เดือนต่อมา จนทำให้เขาได้รับการยกย่องให้เป็นหนึ่งในนักสู้ 5 ดาวเด่นประจำปี 2562 บนเส้นทางสังเวียนอาชีพเกือบ 8 ปี รีเกียนสั่งสมสถิติการชกมาแล้วทั้งสิ้น 59 ไฟต์เป็นชัยชนะ 55 แพ้ 4 โดยเขาน็อกคู่ต่อสู้ได้ถึง 26 ไฟต์ซึ่งถือเป็นอัตราการน็อกคู่ต่อสู้ที่สูงมากเลยทีเดียว ด้วยรูปร่างที่สูงใหญ่ถึง 189 เซนติเมตร ทำให้รีเกียนได้เปรียบเรื่องช่วงชก และสาดแข้งยาวๆ รวมถึงอาวุธที่ถือเป็นท่าไม้ตายและกลายเป็นลายเซ็นประจำตัว นั่นคือเข่าลอย
Up or right uppercut rather from Riddell.
ซึ่งหากคู่ต่อสู้เผลอแม้เพียงเสี้ยววินาที อาจเจอเข่าลอยสอยร่วงแบบไม่ทันตั้งตัว และฉายา The Immortal ที่มีความหมายว่าอมตะไม่ได้มีมาเพราะโชคช่วย เพราะความพ่ายแพ้ 4 ไฟท์ที่เกิดขึ้นในชีวิตการชกมวย 59 ครั้ง มาจากการตัดสินด้วยคะแนน ไม่เคยมีสักครั้งในชีวิตที่ลีเกียนโดนน็อก เขาจึงถูกเรียกขานว่านักฆ่าอมตะ และด้วยสไตล์การต่อสู้ที่ดุดัน แข็งแกร่ง เดินหน้าบุกไม่ลดละ ทำให้เขาได้ชื่อว่าอันตรายที่สุดคนหนึ่งของรุ่นนี้ เมื่อช่วงต้นปี 2562 หลังจากที่เขาได้ครอบครองเข็มขัดแชมป์โลก ลีเกียนได้กลับไปยังประเทศสุรินาม ภายใต้การเชิญของประธานาธิบดี ในฐานะที่เขาเป็นชาวสุรินามที่สร้างชื่อเสียงระดับโลก ผมได้รับเชิญให้ไปยังทำเนียบประธานาธิบดี ผมได้โชว์เข็มขัดโลกให้เขาดู และเดินสายเยี่ยมเยือนน้องๆ ในโรงเรียนต่างๆ เพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้พวกเขา พวกเด็กๆ มองผมเป็นต้นแบบ ผมเอาเข็มขัดกลับไปที่สุรินาม เขาเห็นความสำเร็จที่ผมทำได้ ยิ่งได้เห็นอย่างนั้นก็ยิ่งทำให้ผมอยากรักษาเข็มขัดเส้นนี้ให้นานที่สุด และในปี 2565 รีเกียน Eersel ตัดสินใจโดดข้ามสายมาชกในกติกามวยไทย เพื่อล่าเข็มขัดเส้นที่ 2 หลังจากครองบัลลังก์ในสาย kickboxing มาถึง 5 สมัย โดยยังไม่มีคู่แข่งคนใดโค่นล้มได้นับตั้งแต่ปี 2562 แม้จะเป็นตัวพ่อ kickboxing แต่รีเกียนก็เคยฝึกมวยไทยที่ค่ายต้นสังกัดศิษย์ยอดธงอัมสเตอร์ดัมมวยไทย ทำให้เขากลายเป็นนักสู้ที่มีทักษะทั้ง kickboxing และมวยไทย แถมยังสะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นถึง 7 ไฟต์รวดในวัน โดยในแมตช์นี้ต้องเจอกับสินสมุทรกินมี
Esquerda, outra vez a sua esquerda na entrada do oponente, timing. Olha aí! Olha aí que esquerda!
He's not countering. Oh!
นักมวยดาวรุ่งพุ่งแรงชาวไทย ที่สำคัญศึกนี้ถือเป็นการชิงแชมป์โลกวันมวยไทยรุ่นไลท์เวทที่จัดขึ้นเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์วัน
O Muay Thai de volta à tela da TV, peso leve. Sinsamut Klinmee, da Thailand.
Push kick there from Rowe. Go jab to apply. Did it again right there.
Left hook and right hook. 20 seconds. The jab on the right. Counterattack coming. Going back and forth. 15 seconds to go.
และเป็นฝ่ายลีเกียนที่สามารถหยุดความร้อนแรงของนักมวยชาวไทยเอาไว้ได้กับผลชนะคะแนนแบบไม่เอกฉันท์เหนือสินสมุทรกลิ่นมีทำให้เขาสามารถครอบครองเข็มขัดแชมป์ถึง2เส้นใน2กติกา และการป้องกันแชมป์ในกติกามวยไทยครั้งแรกก็มาถึงไวกว่าที่คิดเมื่อวันประกาศศึกรีแมตช์สนั่นโลกระหว่างลีเกียนเออร์เซลแชมป์โลกวัน kickboxing และมวยไทยรุ่นไลท์เวทกับอดีตผู้ท้าชิงแชมป์โลกวันมวยไทยอควาแมนแดนสยามสินสมุทรกลิ่นมีที่จะได้โอกาสแย่งชิงเข็มขัดเส้นเดิมในวันศุกร์ที่ 17 มีนาคมที่จะถึงนี้ และที่สำคัญเขาจะทำหน้าที่เป็นเจ้าบ้านรับการมาเยือนของแชมป์โลก2เข็มขัดที่สนามมวยเวทีลุมพินีแฟนๆคงต้องติดตามกันว่ารีเกียนจะย้ำแค้นสินสมุทรเพื่อป้องกันบัลลังก์แชมป์โลกมวยไทยครั้งแรกหรือนักมวยขวัญใจชาวไทยจะถอนแค้นและขึ้นแท่นแชมป์โลกคนใหม่ เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงในแมตช์ที่กำลังจะเกิดขึ้นนี้สามารถพิมพ์บอกเราได้ใต้คอมเมนต์คลิปนี้เลยครับ และก่อนจะจากกันไปในวันนี้แอดมินขอวอนมือน้อยๆของพี่ๆน้องๆคอมวยช่วยกันกด Subscribe ให้แอดมินด้วยนะครับคนดูคลิปแอดมิน1คลิปมีแค่ 0.1% เองที่กด Subscribe ให้เราปวดใจมากเลยครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนช่องสำหรับเดือนนี้พักยก24ครบจบทุกความมันพักยก24ครับ